เอาแต่น้องคิดไว้กันไว้มึงครับ มาแต่ต่อเด้อไอ้นางหวานก็หยัดแหม่ม
ตกลงมีปล่อยฟ้าชายไหมถ้ามึงอยากได้ฟ้าชายข้ามศพกูไปก่อน ฟ้าชายมาทางนี้กูตบไปลืมไพร่ไปตัวนี้เปรตนั้นตายโหงมาทางนี้ก่อนเร็วๆ
เข้ามาถึงมาจัดเด็กสักคนมา กูจัดไอ้เหยียดแม่มลบดูดไม่โต๊ะนี่แหละนะ เออ อ่อนไปหันก็เหยียดแม่ม พอเคยตายห่างลูกเปรต อย่ารอไปหันก็ได้พี่เออ คอยอย่าเล่นบูดูด เล่นะ นั่ง เหยียดแม่มัดออกไหนวัวกอกดา เป่งก็แล่ไหนไหนจริงนะ กูไอ้นี่มึงอยากจะไปมึงต้องนั่งให้กำลังใจกู เย็ดแม่มเจอได้มึง อะไรเจอเปลือ เจอปูนแก้วเจอได้ปูนแก้วต่อชาแพมเพอร์ ใจเปลี่ยนเจอเราไม่ชอบปูนแก้ว เป่งก็แล่ ไหนไหน เนี่ยเผยเด่น เย็ดแม่มัดออกไหนวัวกวกนะไม่ต้องทำตากูลิปป๊อกกูลิปป๊อก เป่งก็แล่ ไหนไหน เปียกกูไปล่วงแล้วเนาะ กูไปล่วงแล้วเนาะ มาทางหลัง เหยียดแม่มันจืนกันนิดหนึ่งกูเหยียดผม คนนี้ไม่ต้องกู้ไอ้ถึงตบเลย ตบเลยเดี๋ยวมึงอย่าเผยเถอะ เหยียดไหม แดงปืน แดงปืนไม่ต้องร้อง หันมานี่ เหยียดแม่แบงค์ละแบงค์ละเพลงก่อนแล้วเอารับแล้ว ไม่ต้องรำ ไม่ต้องทำตากูลิปปักกูลิปับเพลงก่อนแล้วเอารับแล้วแล้วกูเพลงลำปลื้อ ตัวได้เปียกตัวลำตัวกับมึงนิดหนึ่งแล้วกูยิงไอ้ปีนี้เดี๋ยวก้อนกูแหละ เฮ้ยเจ้าปืน เฮ้ยเจ้าปืน มึงก็ร้องเหยียดแม่ ไอ้พวกนี้เอาปืนจริงมาแต่ไหน โอ้นั่น ปืนฉีดน้ำลูกมัน เจอไอ้ลูกเหล็กลงกลานถึงก็ปิดแต่โควิดมันระบาดก็ไม่เล่น แต่บ้านเนเปียว ปืนฉีดน้ำจอกต่อนะ แต่เอ้ยถ้าว่าปืนฉีดน้ำมาล่อให้กูกลัว กูมากลัวจากวันไหนมาว่าวานกู เอาปืนฉีดน้ำมาล่อให้กูกลัวกูมากลัวจากวันวานกู แต่กูเล่เล่มไกล38 ปืนลูกแก๊ป ปืนอัดลม มึงนี่เอาปืนจริงมาแต่ไหน ปืนอัดลม เออ เอามายิงรอก เอ๊ะ ปืนอัดลมอะ มาแล้วไอ้กูกลัวเนี่ย ปลูรบมั่งโรงมั่งเลว